One friendly operator remaining. Op 4 has deployed a defuser. You need to destroy it. Op 4, last operator standing. Tracker on hostile. Last operator standing. Bomb defuser in place. Located the defuser. Deploy it. One friendly remaining. Op 4, last operator standing. Op 4, last stop standing. Op 4 eliminated. Mission success.
เปิดวอร์แฮมเมอร์
You have dropped the defuser. Op 4 last. Secured.
<laughs> What the fuck? What คือ
มีตัวอยู่ในห้อง โอเคบีมันค่อยๆย่องมา
เห็นละ มันแท็กพี่มันแท็กพี่มันแท็กพี่
You're exposed.
อุ้ยหลายตัวเลย เข้าทางนั้นได้ เยอะเยอะ
อีกตัวนึงไอ้ยะ What?
เฮ้ย เอาละไงกู เก็บตักน้ำแก้วมา เราไม่ได้เลย
Buck 1 HP.
Bomb has been located. The defuser has been secured.
Meeting ตัวหนึ่ง meeting ตัวหนึ่ง มันกำลังไปหานนท์ตัวหนึ่ง
The bomb successfully deployed. Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser. Last operator standing.
เออเจอใครไม่เจอเจออามารู แต่ก็ต้องเล่นห้องที่อามารูมันเข้าไม่ได้เว้ย
Op 4, last stop standing.
โอ้กูจะยังไงวะดีวะนี่ อุ้ย <laughs> ก็ลืมเลย <laughs> ว่ามันขึ้นได้แค่นี้
Defuser is no longer in your Session.
เฮ้ย เอ้าเอ้า โอ้โหไปดิดอ้อมมาขนาดนั้น โอ้โหแล้วเหลือจะเชื่อโนแมด
The defuser has been recovered.
เฮีย แบนดิตลุกอยู่ข้างๆเลย เฮ้ยระวังนะพี่ มันได้เห็นกล้องในกล้องพี่แล้วล่ะ สวย
Last operator standing.
โนแมดดันดิ เฮ้ยนั่นอะสวยพี่
Op 4
โอ้โหผมอยากจะ
ว่าได้ยินเสียง มันยังอยู่ด้านล่างเลย
มันจะเปิด ห้องจะเปิดพี่ ซ้ายผมก็มา
โอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นบันไดไป
ขวาผมก็มี
ใจเย็น
นี่ผมโดนล้อมพี่
gameรูมโอเคพี่กำลังไปตุยให้ แต่มันได้ยินเสียงที่
โอ้โห เฮียมันหูดียังวะ
Op 4 found a bomb. You must defend it.
จริงเฮียหูโคตรดี มีพี่มี ห้องสนุกอะห้อง game ข้างหน้าพี่อะนั่นแหละสเลดเข้าไปแล้วห้องเนี้ย
Op 4 has deployed a defuser. You need to destroy.
ล้ม แต่สเลดไม่รู้อยู่ไหน
ไอชั้นหนึ่ง ห้องนี้บิงสี่
เว้ยไม่ตายเฮีย โอ้ย
เฮ้ยกลับเข้ามาสู่ใน game ก่อนเอ็ด
พลาดเองอันเนี้ย sorry
ว่าเป็นหยัง
อุ้ยโอ้ เฮ้ยแต่ว่านั่นมันโลแล้วนะออริกอะ ไปหาใคร โอ้
One friendly operator remaining.
โอ้เหลือจะเชื่อ
What
ออริกอยู่ข้างบนพี่ ชั้นสอง จะไปวัดตรงหน้าเปิดก็ได้ ง่ายดี
อืม
ตายก็ตายตรงนั้นน่ะได้ก็ได้ตรงนั้นน่ะ ถ้าพี่จะเอาห้องวายอ่ะมีตัว ห้องวายถ้าใจเย็นๆอ่ะมีไอ้อะไรนะ ไอ้ตัวถังอ่ะนั่นแหละเออ มีน่าจะมีด็อกอยู่บู ห้องวายน่าจะมีอีกตัว เดี๋ยวพี่จะเดินเข้าไปเลยก็ได้แบบ แกล้งมึนเฮ้ยซ้ายมีว่ะ
ได้ยินเสียง
หรือพี่จะอ้อมพี่อ้อมไปขึ้นบันไดไหม
โดนด้วยมันอยู่ตรงบันไดอะตัวหนึ่ง
อ้อมไปล่อมันตรงบันไดอ่ะมันน่าจะกลับซ้ายหมดแล้วล่ะ ย่องมาก็ได้โอ้โหแม่งเติมเชื้อให้ออริกใหญ่เลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาละ
ได้หัวมาแล้วล่ะ เมื่อ <laughs> กี้มันแวบมา <laughs> ออกบูก็ได้พี่ <laughs> สีมันไปเรื่อยๆ บูกำลังขึ้นมา มาละ
Four last operator standing.
สวย
ตัวหนึ่ง
ถ้าเป็นไปได้ก็วิ่งอ้อมไปเข้าข้างหน้า
จัดให้
<laughs> โยกไปเรื่อยๆแล้วก็ลงทางนี้ก็ได้นะจริงๆทางที่ด็อกตายที่มันมีวับไวทุกที่เลยว่ะพี่
15 seconds left.
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย วิ่งใส่เลยพี่มันหนี
10 seconds.
อุ้ยเหี้ยมันไม่หนี
เฮ้ย <laughs> What
เป็นไง เออเฮ้อ วายยิงกูแค่นี้ยิงไม่โดนเลยเอาเหี้ยอะไรมาเก่งหนีดีกว่า
อะไร
Op 4 found a bomb. One friendly operator remaining.
เนี่ยไอ้เหี้ยเอาอะไรมาเก่งควาย คุย <laughs> เนี่ยผมผิดเองไงพี่ จริงๆมันไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าผมแค่นั้นแหละจบจบปะ
จบเลย
นี่ไง
แลกกันเลย
Failed. All friendly.
ดู บอกแล้วมันมีตัวไอ้อาร์มไม่เชื่อกูว่าเสียงมันแปลก
ผมไม่เห็นเลยตรงผมอะ
ล้างแค้นให้แล้ว
ๆลุกใช่ไหมพี่
ใช่
ดูกล้องให้หน่อย เอา
อุ้ย
พี่น้อง
โดนไหนอะ
กูโดนตรงไหนกูก็โดนแบบเนี้ย พี่ตะเล่นตรงนี้ได้พี่มันไม่มีคนหรอกแต่ว่าเล่นได้กันมันมีคน
ตรงไหน
เปลี่ยนใจ ตัวห้อยเอ้ยเติมไม้เติมไม้อยู่นี่เติมไม้อยู่นี่พี่ตะ
โอเค
ขอขึ้นไปหน่อยครับ
โดดลงข้างล่างพี่ตะ น่าจะขึ้นทางพี่พี่ตะ
มา
ขึ้นหลังพี่อะบันไดเขียวอะอะไรนั่นแหละผมว่าขึ้นบันไดนี้แน่เลย
ตามไปขอไป
ผมเดานะแต่เป็นไปได้ เฮ้ยไม่ว่ะมันขึ้นทางเดิมนี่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  นี่นี่นี่ นี่นี่นี่มันเข้าห้องมาแล้วนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงปิง7อะไม่ใช่ปิง1
มึงเจ็ด โอเค
นี่นี่นี่
ค่อยๆไปอยู่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วพี่ตะสวย
ตายตายจ้าตายจ้า
อีกตัวอีกตัวพี่ตะพี่ตะอีกตัวอีกตัวตรงนั้นตรงนั้น
สวยฮะ
ไปแล้วจ้า โดนแท็กแล้วจ้า
มันเข้าตรงไหนได้บ้างวะ ไม่รู้แมป
พี่โดนล่า
โอ้ตรงนี้เต็มเลย
หนีเลยครับ
แถวพี่ตาวิ่งเต็มเลยดิ
ใช่ มี โอ้ย
ตายไหมตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
เฮ้ยกูไปก่อนแล้วเฮีย มีโล่ด้วยมีโล่มีโล่มีโล่น่าจะมอนเทส เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งมายิงเร็วยังไงเฮียเดดมอสอะ
ที่แปลกคือมันไม่เข้าทางนี้กันเลยเหรอวะ
ยัดพี่ใต้เลย
เอ้ย
มีเพื่อนมันอยู่แน่เลยนะมันกลัวนะ
ใช่
สวยฮะ
นั่นไง
อยู่ด้วยกันนะ
โอ้ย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  มีเพื่อนมันมีเพื่อนมันเพื่อนมันอยู่หลังโล่เพื่อนมันอยู่หลังโล่
ไปไหนนั้น
ไซโน่ไซโน่ไซโน่ทางนู้นเลยปิงหนึ่ง
บีเหรอ
แยกโอ้ยแท็กกูด้วยเอ้ย
One op 4
โอเคเหลือโล่ตัวเดียว
เหลือโล่ตัวเดียว
โอ้โห
เข้าไม่ได้ วิ่งฝ่าไฟวิชาฝ่าไฟ
เยอะ
กูไปกูปลดไป
ยัดไปก่อนอะ
ยัดหมดเลย เฮ้ยนนท์มันหยามเราอ่ะบิ๊กดับบิวแม่งเอารีคูดมาเลยนะเว้ย
ได้พี่ ไอ้พวกหยามๆเนี่ยผมยังชอบเลย
อืม สปอตว่ะ
หยามไหมล่ะ
สวย เข้าไซต์เหรอ เฮ้ย
เข้ามาแล้วพี่
เข้าด้วยคนฮะเฮ้ย
เฮ้ยกูยังไม่ทันทำอะไรเลยกูนั่งเล่นอยู่เลย
ยัง ยังไม่เข้าไซต์เลย
ผมอยู่ในไซต์แล้วพี่ใครมีระเบิดอะเอามาเถอะ
ครับ ไม่รู้ระเบิดอยู่ที่ใครอะ
ก่อนจะตายก่อน
กำลังเข้าไป กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป
เนี่ยผมก็เยียหน้าเดินไล่อยู่โคตรมัน
เปิดไหม เดี๋ยวออกก่อน
กดเข้ามาแพนได้เลยครับ
ครับ เฮ้ย
Op 4
พี่ขอโทษ
โคตรมันอะ
อ้าวแล้วกูเกิดเหี้ยตรงนี้เนี่ย
รู้ รู้ไอ้นี้ก่อนก็ดีอะ มันใช้อะไรอ่ะ
ภาคแรกมันเล่นกับเพื่อนได้นะพี่ตาแต่ต้องลงมอด
ลงล่างเหรอ
พี่สนหรือเปล่า
อ๋อ ก็น่าสนนะก็น่าสนอยู่
GTA 6
ผมได้มาจาก Epic อะ
pre-order ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วไอ้เหี้ยแม่งเลื่อนเหรอวะ
น่าจะเล่นได้อยู่
เว้ย
พี่ออเดอร์อะไรวะ
pre-order GTA 6ไว้อะตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
What the fuck พูดไปเรื่อยจริงอะ
โอ้โห หนีดิ ดูดิ
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่รูโดนเนี่ย เออไอ้ห่า
ขอเข้าด้วยคนลามไปไหนวะ
โอ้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 
กูเกือบยิงใครวะนะ
Cover แพนอยู่
ยิงฟอสไว้ตรงบันไดอะเจ็บมาก
ไม่เห็นอะไรเลย
Possession.
ติดควัน
No
อุ้ยเอาไอ้เหี้ยตรงนี้จ่อไปแล้วเหรอ
อยู่ใน A ตัวท้าย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
rotate เลส rotate
เสียงมันอยู่ห้องตรวจเลย อ๋อเพื่อนนี่หว่า
เหมือนอยู่ขวาผมด้วยตอนเนี้ย
Op 4 located a bomb. Protect it.
โอ้
กูระเบื่อจริง แหมทำเป็นไม่เห็นแต่จริงๆแล้วมึงเห็นนะกูรู้เว้ย เก่งขนาดนั้นมันไม่มีใครเอาล้มนี่ ทำไมเพื่อน
โอ้เพื่อนเหรอ เฮียตกใจ แม่ง
อร่อยเลยเลือดเหลือคนละติ่ง เนี่ยเขาวิ่งมา เอ้ย
One friendly operator remaining.
พี่ซ้าย
Op 4, last stop standing.
อันติ้ง
อินไซด์ละ